โอ้โหนะครับนั่นไงสุดหล่อของเรา ก็รอที่จะมากินอยู่แล้วนะครับผมโอเคเราไปเรียกไพออสมากินกล้วยกันดีกว่าครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีตอนเย็นด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมา มาทักทายพลายอ๊อดกันนะครับนู่นไงพลายอ๊อดของเรานะครับวันนี้เราจะมีรางวัลมาให้กับพลายอ๊อดนะครับซึ่งก็มีในกระสอบนี้นะ นี่นะครับผม มะม่วงนะครับผมนี่นะครับ นี่เราจะเทมะม่วงใส่ในกระมังอย่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะพาพลายอ๊อดนะครับมากินมะม่วงที่เรามีให้ครับหนึ่งกระสอบใหญ่เลยนะครับแม่แป้นเราก็ได้กินไปแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นของพลายอ๊อดของเรานะครับแล้วก็จะมีกล้วยอีกหนึ่งกระสอบด้วยนะครับวันนี้เราจะให้พลายอ๊อดกินอยู่เชือกเดียวเลยนะครับผมแม่แป้นเรากินไปแล้วนะครับเราก็ ไม่ให้แม่แป้นเราแล้วนะครับผมเนื่องจากแม่แป้นเราได้กิน กินมากกว่าพลายอ๊อดทุกวันนะครับพอแม่แป้นเราไปรับท่องเที่ยวนะครับส่วนพลายอ๊อดเราไม่ได้ไปนะครับอยู่บนดอยอย่างนี้นะครับผมโอเคนะครับเราจะเอามะม่วงแล้วก็กล้วยมาถอกใส่ใน กระมังใหญ่แบบนี้นะครับมาให้พลายอ๊อดเรากินนะครับ โอเคครับไปกันเลยนะครับ โอเคนะครับเราก็จะเท มะม่วงครับใส่ในกระมังอย่างนี้นะ โอ้โห เดี๋ยวเราจะเอากล้วยมาอีกนะครับผม นี่ในนี้ก็จะมีกล้วยนะ ม่วงอีกลูกหนึ่ง นี่ครับผม ใส่เข้าไปเลย โอเคนะครับนี่นะครับก็จะเป็น ของโปรดไพออสเลยนะครับผมวันนี้เราก็ดีใจนะครับวันนี้เราก็จะมีผู้ใจดีนะ มอบมะม่วงให้นะครับแล้วก็ กล้วยนะครับผม ไปเอาในได้ทุกเชือกนะครับผม หนึ่งหนึ่งกระสอบนะครับไปเอาให้ช้างตัวเองกินนะครับผมจะมีกล้วย มะม่วงนะครับสุกนะครับแล้วกล้วยสุกแบบนี้นะ อันนี้เป็นกล้วยสุกมากไปขอเข้ามานะครับที่จริงก็ไม่ได้ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไพออสมากินตรงนี้เลยนะครับ อ๋อเราก็อยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้ก็ฝนตกนะเพิ่งหยุดตกไปเมื่อกี้นะครับผม อ่ะวันนี้เราจะพาไพออสมากินนะดูสิครับไพออสจะดีใจขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปแกะโซ่ให้ไพออสนะครับผม โอเคก่อนอื่นเรามาดูหน่อยว่า จะน่ากินขนาดไหนโอ้โหนะครับนั่นไงสุดหล่อของเรา ก็รอที่จะมากินอยู่แล้วนะครับผมโอเคเราไปเรียกไพออสมากินกล้วยกันดีกว่าครับ โอเคไปกันเลยครับ โอเคดีใจไหมออสเด้ฮะ ได้กินของอร่อยแล้วนะ นี่ครับกอก็ได้กินของอร่อยนะครับจาก ผู้ใจดีนะครับบริจาค มะม่วงมาให้แล้วก็กล้วยด้วยนะครับผมวันนี้ออสเราก็ได้กินนะครับอืม ค่อยๆกินออสได้ โอเคครับ นี่นะครับนี่ก็พลายออสของเรานะครับก็ได้กินของดีของอร่อยนะครับ ก็ นานๆได้กินทีนึงนะครับพลายออสของเรานะครับดีใจนะครับผม ดีใจสุดๆเลยนะครับวันนี้ที่ได้กินนะครับผม <laughs> นี่ยังไม่ได้ดื่มน้ำเลยนะครับ ก็มาถึงก็ได้กินกล้วยเลย กล้วยอ้อยนะครับผมนี่นะครับ ก็ดีใจมากๆนะครับพลายออสเราได้กินนะครับผม โอ้รีบกินมากเลยดูดิครับผม ก็ไม่ค่อยได้กินนะมะม่วงเราก็เหมือนรู้จักเหมือนเพิ่งมาบริจาคมาไม่กี่วันเองนะครับผมแล้วก็ได้ปริมาณที่เยอะนะครับก็เลยต้องแบ่งแบ่งกันทุกเชือกครับได้กันกินนะครับแม่แป้งเราก็กินไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นของพายออสนะครับผม หลายคนอาจจะว่าเออแป้งเราไม่ได้กินหรอครับไม่กินด้วยกันนะครับแป้งเรากินไปแล้วนะครับผมเราก็ไม่อยากให้แป้งเรามากินของพายออสเพราะว่าออสเราก็ได้ คนละหนึ่งกระสอบนะแป้งเราก็กินไปแล้ว อันนี้เป็นของของออสละกันนะครับผม เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับถ้าถ้ามะม่วงเหลืออะไรยังไงก็เดี๋ยวเราจะให้เขากินด้วยกันนะครับผมแต่วันนี้ก็ให้ออสกินเชือกเดียวแล้วกันนะครับผม น้องออสเนาะ นี้ก็ สบายดีนะ ก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับฝนเพิ่งหยุดตกไปเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะพาไปดื่มน้ำอาบน้ำกันที่หลังนะครับผม แล้วกินมะม่วงก่อน นี่นะครับผม กินมะม่วงให้อร่อยนะออสนะ โอ้โหนะครับเบาๆลูกเบาๆค่อยๆกิน เอาดิ เหมือนรีบนะครับเหมือนไม่ค่อยได้กินนะครับผมนานๆได้กินทีหนึ่ง กินเลยนะครับสุดหล่อ อ่าข้าตัง บน เออเออ หล่อเอ้ยกินดีๆเนาะเนอะเนาะนะ ไม่ค่อยได้กินนะลูกกินเบาๆหน่อย นานๆได้กินทีก็เอา ตอนนี้กินให้อิ่มนะลูกนะ ช้างเวลาเขามีความสุขเราจะ ลูบเขานะครับแสดงความรักต่อเขานะครับผม การลูบ เป็นการแสดงที่บอกรักที่ดีที่สุดนะครับผม นี่อยู่ด้วยกันนาน วันนี้ก็ได้กินอิ่มสักทีหนึ่ง นะครับ จะแกะโซ่ไม่ออกนะ แกะโซ่กัน หมุนไม่ได้เลย เย้ หนึ่งเครือนะครับกินแค่คำเดียวนะไพออสของเรา โอ้โหสุดยอดเลยออสเอ้ย โอ้กินเยอะมากเลยนะลูก นี่ มาละมาละ นี่นะครับก็หมดแล้วนะครับผมไม่กี่คำเองนะครับออสเรากินเร็วมากนะครับผม เนื่องจากก็ไม่ค่อยจะได้กินเท่าไหร่นะครับผมวันนี้ถือว่า เป็น อ่าถือว่าดีที่สุดนะเขาได้กินนะครับผมได้กินอิ่มนะครับกินทั้งมะม่วงนะครับกินทั้งกล้วยนะครับ โอเคนะครับหมดแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากๆนะครับ อ่าสำหรับผู้บริจาคนะครับกล้วยกล้วยแล้วก็มะม่วงครับให้ออสเราได้กินนะครับผม นี่นะครับผม โอเค นะครับนี่ก็หมดแล้วกินหญ้าต่อนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับออสเรานะครับ นี่นะครับพายออสนะครับ วันนี้พา เอฟ ซี มารับชมพายออสของเรานะครับได้กิน กล้วยนะครับแล้วก็ มะม่วงนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาออสเนี่ยไปเดินออกกำลังไป อาบน้ำกันด้านล่างนะครับเนื่องจากเนื้อตัวก็มอมแมมนะครับ ไม่ได้กิน นี่นะครับโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีนะครับ ไปจับยาไปไปอาบน้ำกันไปนะครับโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยพอแล้วอ๋อดิ ไปลูกไปพอแล้วมันเดียวพอแล้ว อ่าจะขอกินอีกนะครับผม ไปเร็วไปพอแล้วไปอย่า พอแล้วนะอ๋อเลย ไปพอแล้ว โอ้ไปกินหญ้าก็จะหอบหญ้าไปอีกโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะพาออสไปอาบน้ำกันนะครับ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ ไปแล้ววะ โอเคครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับสวัสดีนะครับ ดูตกไม้เส้นเดียวก็ยังหยิบกินนะครับผม สวัสดีนะครับ